สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนี้จะเป็นมีดสามกษัตริย์และมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้จะเป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ เป็นนาคเงินทองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่7 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ด้ามรวมฝักอยู่ที่7 นิ้วนะคะ นี่ก็จะมีนาคเงินทองนะคะ ทุกท่าน งาก็เป็นสีน้ำผึ้งเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ มีอยู่ในสภาพการใช้งานดีมากๆเลยนะคะ ว่าเจ้าของเดิมท่านรักษาไว้อย่างดีนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบนะคะ อยู่ที่4 นิ้วนะคะ ทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่4 นิ้ว เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ มีความสวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาค แล้วก็แหมเงิน แล้วก็แปะตังนะคะ ตรงนี้ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็อยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้ ด้ามรวมฝักอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ นี่นะคะ ข้างมวลสาร แน่นหนา ไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน อยู่ในสภาพการใช้งานดีมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบนะคะ อยู่ที่4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ เฉพาะใบมีดอยู่ที่4 นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็7 นิ้วครึ่งนะคะ ใบมีดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ข้าง มวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ อยากบูชามีดหลวงพ่อเดิม ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ อย่าไปจับ นะคะทุกท่าน แล้วก็ทางล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยเท้าเหยียบของหลวงพ่อเดิมนะคะ รอยเท้าเหยียบของหลวงพ่อเดิม ที่ ใส่กรอบไว้นะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะ เป็นผ้า ที่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านได้มานะคะ ตรงนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาท่านผู้สนิทของท่านนะคะ ให้ท่านได้เหยียบรอยเท้าไว้นะคะ แล้วท่านก็เอาไปใส่กรอบ เพื่อเอามาไว้ที่บ้านนะคะมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ความยาวของกรอบเล่มนี้ที่เป็นรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะ อยู่ที่14 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ ถ้าความยาวก็อยู่ที่11 นิ้วครึ่งนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะทุกท่านเป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ถ้าไม่เจอลูกศิษย์ลูกหาท่าน เก่าแก่นี่จะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า อันนี้เราก็ไปได้มาแถวพยุหะนะคะ รอยเท้า อันนี้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามนะคะ ทุกท่านเข้มขลังมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะไปให้ หลวงพ่อท่านเหยียบไว้ให้นะคะ แล้วท่านก็เอามาใส่กรอบไว้บูชานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากบูชา ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นรอยเท้าเหยียบของหลวงพ่อนะคะ ซึ่งมีความเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เอาไว้ที่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เอามาให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะคะ เป็นรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็สอบถามนกมีดหมอหรือทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ สุดท้ายนกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ